เดี๋ยวผมเรียกมาอีกชุดหนึ่งครับ
ผมยินดีรับใช้นะ
ไอ้หนองใกล้ไปแล้ว ใกล้ไปแล้ว เดี๋ยวผมเรียกมา ชุดสองเข้ามาได้เลยชุดสองเข้ามา ชุดนี้น่าเกรงขามากครับนายหญิง เดี๋ยวผมไปเจรจาเขาเอง ผมมิสเตอร์ฟิล ที่โทรไปหาคุณ
ยินดีที่ได้รู้จัก
สวัสดีครับ
คุณจะไม่ได้โทรติดต่อผม
ถูกต้องแล้วครับผมมิสเตอร์ฟิลครับ
ยินดีที่รู้จัก
ขอโทษนะฮะเฮ้ย บอดตาใสดีกว่านี่ตาคุณบอดเหรอนี่คุณตาบอด
อย่าตกใจไม่เป็นไร
เฮ้ย
แต่ตาหน้าเล่นใหม่ได้
เออไม่ได้มาเล่นไพ่
ขออย่างเดียวอย่าซ่อนไพ่ผมแล้วกัน
โอ้ยนี่คุณ
ถึงแม้ผมจะตาบอดแต่ผมมีสหายคู่ใจ
อืม
นี่คือสหายคู่ใจของผมครับเขาจะคอยชี้พิกัด
อ๋อ
บอกสถานที่และผมนี่แหละจะสังหารด้วยมือผมเอง
โอ้ นักฆ่าดูโอนี่เองดีใจที่ได้เจอตัวจริงสวัสดีครับ
อ่านี่ครับ
โอ้ เอ่อทำไมเสียงเขาเป็นแบบนี้ฮะ
เขาได้แก่ซ่าเลยครับ
อ๋อที่แท้ก็ลิ้น จะเดินไปไหน โอ้ เดี๋ยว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 แล้วจะทำงานร่วมกันได้ไงเนี่ยคุณบอกว่าคุณตาบอดยิงยังไงไม่เห็นแต่ไอเนี่ยเป็นคนพูดชี้พิกัดให้แล้วมันเสียงลิ้นไก่สั้นแบบนี้มึงฟังรู้เรื่องเหรอ
<laughs> โอ้
โอ้ย ขยันขำซะด้วย
ไหนคุณลองดูดิบอกพิกัดให้เพื่อนคุณเองสมมติศัตรูอยู่ตรงไหนบอกให้เขายิง
โอไอไอโอ
ผูกไทยใส่สูท
อันไอ
สันใน
มาแอกอาอ้องเหรอ ไอ
อาย
ไอ ไอไอไออีไอไออาไอ
คือเราทำงานคนเดียวได้ไหมถ้าไปอ่ะ
ไอไออองอาอ่านไม่อ่าน
อ๋อเขาเป็นคนยิงนี่บอกพิกัด ปืนโอ้ย
เอ็งอื่น
เล็งปืนดี
ไอ เอ็งอื่น เอ็งอื่นไออิงองอัน เอ็งอื่นไออิงองอี อื่นอ่องไอเอ็งองอัน อื่นอ่องไอเอ็งองอีไออุ้ยออกไออื่น
เฮ้ยเพลงอภพรเนี่ย
อ้าวมาโผล่เพลงนี้ได้ไงล่ะคะเนี่ย
ซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.